สวยฉ่ำเกินต้าน เมย์-ณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ นักแสดงสาวนางงามหุ่นเป๊ะปัง ถอดมงลงจอกับละครเจ้าพ่อทางช่อง 8 อยู่ท่ามกลางศึกมนต์ดำ โดนทำของเป็นว่าเล่น จากนั้นเมย์-ณัฐพัชรเล่าถึงบทบาทการแสดงกับบทครูขวัญตา เป็นอะไรที่ท้าทายสุดๆ แล้วเป็นบทที่ได้ทำอะไรที่ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้ มีบางซีน บางฉากจะต้องโดนของ จะต้องร่ายรำเป็นอีแหกอีเป๋อ พอพี่เขาส่งวิดีโอมาให้เท่านั้นแหละ แอบช็อกแอบตกใจเหมือนกัน ต้องร่ายรำขนาดนี้เลยเหรอ เราต้องใช้ skill เคยเรียนเต้นมาใช้บ้าง ก็ถือว่าเอาอยู่ในระดับอีเป๋อน่ารักกุ๊กกิ๊กมินิมินิแล้วกัน อยากให้คนดูเป็นซีนท่าที่เรารู้สึกเราได้ออกนอกกรอบ เราได้ทำอะไรที่เกินความเป็นตัวเอง ได้ทำอะไรแปลกแหวกแนวกว่าเดิม ที่แปลกไปมีบุคลิกคุณครู มีเหตุผล skill คุณครูซีนแรกที่เข้าฉากจนผู้จัดเอ่ยปากเลย เพราะปกติเมย์จะเป็นคนพูดเสียงเต็ม เป็นคนสนุกสนาน พอเข้าฉากเป็นคุณครู กลายเป็น energy drop ลง เราพยายามเอาครูขวัญมาเป็นตัวเรา มันคือลมหายใจที่ช้ากว่าเดิม1 step จนทุกคนคิดว่าป่วย หรือไม่โอเคตรงไหนหรือเปล่า ซึ่งจริงๆ เมย์ happy ที่ได้ไปกอง เจอพี่ๆ มีความสุขมาก บอกตรงๆอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่เมย์รักมาก อยากไปกองทุกวัน กว่าจะได้เป็นนักแสดง ต้องบอกว่าเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผ่านการเดินสายประกวดนางงาม จนมีมงจากเวที นางสาวไทยการันตีจนเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การเป็นนักแสดง ที่เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้ว รู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส รู้สึกว่าเป็นประตูบานใหม่ เพราะตลอดระยะเวลาที่เราประกวดมา เป้าหมายของเมย์นอกจากได้มงเราอยากเป็นนักแสดง อยากเป็นตั้งแต่เด็กๆ เคยพูดกับพี่นักแสดงคนหนึ่งในกองละคร บอกเขาหนูอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็ก พี่เขาก็บอกดีใจที่รู้เองชอบอะไร และกล้าที่จะยอมรับ เมย์อยากเป็นนักแสดง อยากแสดงได้หลายบทบาท อยากเป็นนักแสดงที่ดี ตั้งแต่ละครเรื่องแรกเมย์ไปลงคอร์สเรียนการแสดงเอง ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง สาวเมย์ยังเล่าติดตลกด้วยว่า ทั้งเรื่องโดนทำของใส่ตลอดทั้งโดนอีแหก อีเปิดเป็นว่าเล่น เข้าสิงจนถามตัวเองโดนของขนาดนี้ทำไมขวัญตาไม่ตายสักที ยิ่งวันไหนที่จะต้องโดนอีเป๋อสิงร่างจะมีความหิน ความยากขั้นสุด เพราะจะต้องยิ้มไปและพูดฮิฮิไป เล่นเองก็ตลกตัวเอง และสงสัยอีเป๋อต้องเป็นคนระยองหรือเปล่า ถึงได้ฮิอยู่ตลอด ยิ่งได้อ่านคอมเมนต์ระหว่างไลฟ์สดไปด้วย หลากหลายความคิดเห็นที่อ่านไปก็ใจฟู นอกจากหุ่นดี สิ่งที่ได้กลายเป็นโหมดสวยแซบโหมดนี้แอบบ้าง พอหุ่นดีเราอยากโชว์หุ่น ช่วงนี้หน้าฝนเราก็ไปทะเลไม่ได้ ใส่ชุดว่ายน้ำตามคอนโด เราอยากให้ความเซ็กซี่ ความแซ่บให้คนอื่นเห็นว่าจากการออกกำลังกายเรามีความมั่นใจในตัวเองขึ้น หลายคนเห็น เราออกกำลังกายบ่อยๆ ใส่เสื้อผ้ามีความเซ็กซี่ขึ้น มีรูปร่างดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิม แบบนี้เจอโรคจิตไหมเจอขาดเชื่อไหม มีคนส่งอวัยวะมาให้ พอดูเท่านั้นแหละ happy hello world มาก เปิดโลกใหม่ของเมย์มากๆ คนแบบนี้ต่อร้องต่อเถียงเขาก็ยิ่งส่งมา sex phone ก็เจอคโทรมา เคยเห็นพี่ๆ ให้สัมภาษณ์ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง ตอนนี้ตั้งสติได้ไม่รับเบอร์แปลก มิจฉาก็เยอะ เจอทุกแบบแต่ mindset ตอนนั้นเราสวยหรือเปล่านะ หรือเราดังแล้ว อัปเดตหัวใจของสาวเมย์กันบ้างมีหนุ่มคนไหนได้โควตาจับจองพื้นที่หัวใจแล้วบ้าง เมย์เลยบอกตรงๆว่า สภาพหัวใจตอนนี้ค่อนข้างแฮปปี้ดีค่ะ ในที่นี้ไม่หมายถึงแฮปปี้กับการมีแฟนนะ แต่หมายถึงการทำงาน ส่วนคนที่เข้ามาคุยมีไหม มีเข้ามาให้เรารู้สึกวูวูอยู่บ้าง มีคนคุยคุย มีหลายคนเข้ามาพูดคุยกัน รู้สึกว่าคุยกับทุกคน เพราะเราไม่ได้ปิดกั้นอะไร สเปคชอบหนุ่มแบบไหน เด็กๆ โตมาอยากได้คนหล่อสเปคตาตีขาวสูง โตมาและได้เข้ามาอยู่วงการ ขอคนที่เข้าใจเราจริง ๆ ว่าเราทำอาชีพนี้เวลาเราเป็นแบบนี้ เราต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องไหนต้องมาก่อนมาหลัง หรือว่าเราเป็นแบบนี้เธอต้องเข้าใจได้ ยิ่งเราเป็นนักแสดง เราต้องเข้าซีนเข้าฉากกับพระเอกเยอะมาก ยุคนี้เป็นยุคเรียนเล่นจริง ๆ ทั้งนั้นก็เลยต้องการคนที่เข้าใจและรับในสิ่งที่เราเป็นเข้าใจในอาชีพที่เราทำได้ แค่นี้พอ เป็นผู้ใหญ่มีความคิดแนะนำเราได้ เรื่องอายุจะน้อยกว่ามากกว่าไม่ติดนะ ความคิดความเข้าใจ mindset เป็นสิ่งสำคัญเลย เมย์ว่ายุคนี้ mindset ค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญเลย การอยู่ด้วยกัน มีสุขภาพจิตที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี อยู่ด้วยสบายใจดีกว่า สถานะโสดเลยค่ะ